ภาพล่าสุดแพท ณปภาตัดสินใจครั้งใหญ่ในรอบ 20 ปี เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคุณแม่ลูกหนึ่งที่สวยเป๊ะไม่มีเปลี่ยนสำหรับแพท ณปภาตันตระกูล พูดถึงไลฟ์สไตล์คุณแม่ แม่ไว้ผมยาวสีดำมานาน ล่าสุดคุณแม่ได้ตัดสินใจครั้งใหญ่ในรอบ 20 ปี คือการตัดผมหน้าม้า โดยเธอได้อัดคลิปนาทีตัดผมหน้าม้าพร้อมบอกว่า นี่คือการตัดสินใจครั้งใหญ่ในชีวิต คือการตัดผมหน้าม้าครั้งใหญ่ในชีวิตเพราะมีความตั้งใจจะไม่ตัดหน้าม้าอีกแล้ว เคยเป็นตอนสาวๆเข้ามาในวงการตัดหน้าม้าในวงการมาโดยตลอด แต่พอเจอบูมสุภาพร แอนทองประสมก็รู้สึกสวยเลยมีความคิดว่าตัดหน้าม้ามาละตื่นเต้นในรอบ 20 ปีก็เห็นรูปเลยตัดสินใจตัดเลยค่ะ พร้อมบอกต่อว่าเดี๋ยวช่วยกันตัดสินนะว่าทรงนี้รอดไหม ท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนคลับเห็นตรงกันว่าเติมความน่ารักย้อนวัยกันไปเลยล่ะค่ะ